สวัสดีครับนานาทุกท่าน ก็อยู่กับอีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้อย่างที่ผมได้โพสต์ไว้ในหน้าชุมชนนะ กับคันของ น้านิก อาร์มันโด คันอะไรครับมาเต้นนี่ครับ เห็นหลาเลย อาร์มันโดมาเฟีย NLA Carbon Graphite คันนี้เป็นคัน6ฟุต8นะครับ เวท 10-20 แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นคัน Limited 10 ปีของน้านิก อาร์มันโดที่ ตามที่นะเขาประกาศนะ ก็คือจะผลิตแค่ 400 คัน แค่ 400 คันเท่านั้นครับ ตอนนี้ไปดูแพ็กเกจข้างนอกก่อน ซองเป็นซองผ้าเลยนะ เป็นซองผ้าแบบ ผ้าโฟมปะเนี่ย คือผมก็เรียกไม่ถูกนะ ผมไม่ใช่สายแบบดูผ้าคงต้องถามแบบบางขายผ้าตามพาหุรัตน์ <laughs> ว่า ต้องขออภัยด้วยนะครับ แซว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 ก็คือเป็นซองเกรดแบบผ้าอย่างดีๆเลยครับ มันดูพรีเมียมนะ มันดูสมกับคำว่า limited แต่มันก็มีหลาย ๆ อย่างนะ ที่น่าจะใส่เข้ามาให้มันแบบ ไหน ๆ ก็ limited 400 คันแล้วอะ แต่เท่านี้ก็โอเคแล้วครับ สวยสวยจริง ไปดูพระเอกของงานไปดูรูปแบบคันจริง ๆ กัน ว่าหน้าตาเขาเป็น ยังไง ดึงยากหน่อย นี่เลยพระเอกของงาน ส่วนซองคันก็ หมดประโยชน์แล้ว นะสวยสวยเหมือนพวกซองคัน คันราคาแพงๆ คันแบบคันหลัก 7-8 พัน คันหลักหมื่นเลยครับ กับ ซองคันของ Armando Mafia นะ และนี่คือ พระเอกของงานนี่ครับ ตัวด้ามเนี่ยเป็น ทำเป็นคาร์บอนนะ แล้วก็จะมีเขียนไว้ว่า Armando Force from the World Top Technology Carbon 10 ปี High Carbon X Mafia แล้วก็ Mafia ตูดคันก็จะมีนี่เห็นลำบากหน่อยนะครับ Armando คันวางไกด์ทั้งหมด 10 ตัวนะ เป็น ฟูจิ แล้วก็วงในเป็น Alconite Ring แล้วก็จะมีป้ายนานิกยืนหนวดเฟิร์มอยู่ตรงนี้เป็นรูปติดมา จริง ๆ อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้มีผมพยายามมองหาทั่วคันแล้วนะ ไม่มีไม่มี อยากให้ run number ครับนานิก run number มามันจะดูยิ่งแบบ ยิ่งดูพรีเมียมเนาะว่าเราได้คัน number ที่เท่าไหร่จาก 400 คัน ไปดูอย่างอื่นกันก่อน ตัว reel seat เนี่ยก็คือเป็นทรงนี้เลย โล่งๆ เนื้อ คันเนื้อคาร์บอนเลยอ๋อ Toray 40T เรามาพูดถึง Toray กันนิดนึงสำหรับนานาที่ยังไม่เข้าใจกับคำว่า blank Toray Torayca Torayca เนี่ย Toray เนี่ยเป็นบริษัทผลิตผ้าใยคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็ผลิตอะไรอีกหลายอย่างแต่ของขึ้นชื่อของเขาจริงๆเนี่ยคือผ้าใยคาร์บอนไฟเบอร์ที่เขาจะมาในลักษณะเป็นแผ่นผ้าใบหรือว่ามาเป็นเส้น blank ทั้งเส้นอย่างที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะเขาก็จะมีเกรดของผ้าใบคาร์บอนไฟเบอร์ของเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็น 40T 30หรือว่าไป M ตระกูล M นะครับ M40X หรือว่าตระกูลอะไรอีกหลายอย่างเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ซึ่งแต่ละเนื้อเกรดของผ้าใบ Toray เนี่ยเขาก็จะมีเกรดระดับของเส้นใยคาร์บอนของ Torayca อยู่ ไม่ว่าจะเป็น Toray 40T Toray M40X หรือว่าอย่างตัวท็อปสุดของ Toray เลยก็คือจะเป็น T1001G แล้วก็จะมีเป็น T1001G แบบ Nano Alloy ก็คือเป็นเนื้อคาร์บอนแบบ คาร์บอนที่ค่อนข้างจะ high modulus ก็คือเนื้อคาร์บอนเกรดสูงซึ่งมันจะทำให้คันที่ใช้พวก blank T1001G แบบ nano alloy เนี่ยมัน sense มันจะค่อนข้างดีตอบสนองความรู้สึกได้ดี มีอยู่ในคันประเภทไหนบ้างครับนะเต้นก็จะมีอยู่ในตระกูล Daiwa Black Label ที่ หันมาใช้ blank T1001G Nano Alloy นะครับแล้วก็จะมีอยู่ใน Major Craft Day 360 แล้วก็มีอยู่ในEvergreen Kaleido นี่จะใช้ T1001G ทั้งเส้นเลยครับ โหแล้วก็อีกเยอะแยะมากที่ใช้เป็น Torayca Nano Alloy ซึ่งต้องบอกว่าคันเกรดสูงๆ คืออย่างตัวนี้ก็บอกโอ้ยอย่างนี้ก็แสดงว่าเราก็ใช้เกรดดีใช่ไหมครับนะเต้น Toray 40T ก็เป็น1เกรดของ Torayca ครับ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ว่ามันเป็น Toray จีนมันเป็น Toray ปลอม Toray มันมีหลายเกรดนะต้องแยกก่อนนะครับ Toray มันมีหลายเกรดถ้านันนี้จับ T1001G มาทำทั้งเส้นเนี่ย ขายไม่ได้หรอกครับ 2,500 จริงๆยกเว้นทำขายเอามัน <laughs> ไอ้ 2,800 เอ้าราคา 2,800 บาทไปไล่ดูกันวางไกด์10 ตัวเป็นฟูจินะครับแล้วก็ วงในเป็นอัลคอไนท์2ตัวล่างเป็นไกด์ทรงเคนะ6 ฟุต 8สบายหน่อย ผมรูดได้สุดโต๊ะหน่อย อุ้ยไม่สุดเว้ย <laughs> ก็ตามนี้แหละครับวางไกด์มาทั้งหมด10 ตัว ไปดูสเปคคันอีกคร่าวๆ ก็ความยาว6 ฟุต 8นะครับรองรับ weight เหยื่ออยู่ที่ 15 ถึง 45 กรัมแล้วก็ weight สายอยู่ที่ 10-20 เป็น weight สุดรักของผมเลยไม่รู้ทำไมผมชอบ 10 20 เนาะ ผมมองว่าเป็น weight กลางๆอย่างที่บอกประจำนะครับเป็น weight กลางๆเอาไปเล่นงานหนักได้เล่นงานเบาได้แต่เบาหวิวเลยคงไม่ได้ผมมองว่าค่อนข้างเป็น weight ที่อเนกประสงค์ สำหรับตัวผมนะสำหรับตัวผม แล้วก็ลวดลายคัน Armando Mafia อันนี้ก็เหมือนกับหน้าซองเลยครับ NLA Carbon Graphite Armando Toray 40T สวยนะ ผมมองว่าสวย Forgrip ก็ทำมาสวยนะ แล้วก็มีลายเซ็นนานิก อาร์มันโด ที่ปริ้นติดไว้ balance คันออกมาโอเคอยู่ครับ เวลาไม่ประกบรอกก็จะอยู่ประมาณนี้ พอประกบรอกปุ๊บ balance ก็จะอยู่แถวนี้พอดีน่าจะทิ่ม พอใส่รอกปุ๊บมันก็จะอยู่กลางๆพอดี ผมไม่เหลือรอกประกบเลย ไปชั่งน้ำหนักคันกัน ตามสเปคคือไม่ได้ระบุน้ำหนักไว้ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ชั่งสดครับ130 กว่าเลยเหรอ เดี๋ยวชั่งข้างนอกมันยาว มัน เดี๋ยวไว้ผมชั่งแล้วผมขึ้นให้อีกทีนึงนะ <laughs> ชั่งลำบากคงต้องหาตาชั่งยาวๆไว้ชั่งคันเบ็ดสักอันละ แต่ถ้าแค่จับถือมันก็รู้สึกว่าเบาครับ น้ำหนักก็คงอยู่ช่วงประมาณ120หน่อยๆถึง เกือบๆ130 30ได้อยู่ ตรงตูดเนี่ยเป็นยาง EVA ยาง VEVA ครับ แล้วก็มีระบุไว้ใช้สำหรับตกปลาเท่านั้น คงไม่มีใครเอาไปเขี่ยมะม่วง <laughs> หรือเอาไปสอยเสื้อผ้าข้างบ้าน สวยนะ อย่างเดียวเลยที่ผมไม่ชอบก็คือ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ส่วนตัวผมจริงผมไม่ชอบด้ามคันสไตล์แบบเนี้ย ที่เป็นด้ามคาร์บอนอ่ะ พอเวลาตีเวลานาน เวลาไม่ได้ใส่ถุงมือมันลื่น มันลื่นจริงครับ ต้องมาคอยเช็ดน้ำไม่ให้มันแบบมันลื่น แต่อย่างอื่นอ่ะ ผมมองว่าโอเคเลย สวย สวยนะ ชอบ คันออกมาเป็นโทนดำแดงนะครับ เน้นดำแล้วก็ เน้นแดง ก็ตามนี้เลย เหมาะกับงานอะไรครับนะเต้น 10 20 งัดชะโดครับ นะบางท่านอาจจะมองว่ามันงัดได้เลยนะเต้น 10 20 งานช่อนงานชะโด 10 20 ได้ครับ ยิ่งถ้าน้าไปตกตามหมายโล่งๆ ที่มันไม่รก แล้ว power lift คันสูงจริงๆกำลังเบรกรอกสูงหน่อยนึงเนี่ย มันล้างปลางัดปลาอยู่แล้วครับ จริงๆนะ มันงัดอยู่ล้างอยู่จริงครับ ส่วนเรื่องระเบิดเนี่ยมันก็แล้วแต่อุบิเหตุแล้วแต่สถานการณ์นะอาจจะกำลังวัดปลากินข้างเรือจริงๆปุ๊บมุดฟวบโดนกาบเรือ มันก็ระเบิดได้อย่างนั้นครับ ไม่ว่าจะคันอะไรแบงก์เกรดดีแค่ไหน ส่วนตัวนี้ก็ อาจจะไม่สามารถหา ปลาช่อนอเมซอนไซส์เท่าที่เอาคันนาตุ้มซาโบเทสไป test คงหายากนะครับ เราต้องบอกแบบนี้ว่า เราไม่สามารถเลือกปลาได้จริงๆครับนะ เวลาไปที่บ่อนั้นอ่ะ ไม่รู้ว่าปลาอะไรจะกิน แล้วก็ไม่รู้ว่าไซส์ไหน เราเห็นมันเข้าแล้วครับเราเห็นมันเข้าแน่นอนปลาช่อนอเมซอนเนี่ยเวลาเขาสาดเหยื่อหรือว่าเห็นเวลาเขาขึ้นน้ำโบกหางอะไรอย่างเงี้ยแต่จะเอาให้เขามากินเนี่ยมันก็ลำบากนิดนึงครับ อ๋อพูดถึงเรื่องกินปลาช่อนอเมซอนบ่อนี้ ถ้าไปตกนะครับช่วงสาดเหยื่ออยากได้ตัวแล้วเขาเข้านะผมแนะนำใช้เหยื่อป๊อปตัวใหญ่ๆครับ แล้วก็พ่วงตัวเบ็ด3ทางตรงท้ายแล้วก็พันด้วยพู่ไฟ เวลาเขาสาดเหยื่อตรงไหนเราตีออกไปไกลๆพ้นตรงจุดที่เขาสาดครับแล้วเราก็ป๊อปสัก3ทีแล้วก็ปล่อยสักแป๊บนึงสัก10วิ15วิ แล้วก็ป๊อปใหม่ ถ้าเขาเข้ามาเดี๋ยวเขามาดูดตัวเบ็ดข้างล่างที่เราพ่วงไว้ใต้ popper ขอให้โดนนะครับแวะกันไปได้ว่างๆบ่อ Amazon BKK ไปลองตามหา trophy ดูครับนะสำหรับน้าๆที่อยากลอง ขอจิบกาแฟหน่อยนะครับ อยากลองปลดล็อกสายพันธุ์ปลาอเมซอนไม่ว่าจะเป็น Red Tail Alligator ช่อนอเมซอน หรือพวก ปลากด tiger บ่อนี้มีปลาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาเก็บ ปลายี่สกไทย ปลา ตะเพียนหรือตะโกกไม่รู้ครับแต่ใหญ่จริงๆครับไซส์5ไซส์6ปลาเปคูปลาเทมปักกี้ปลาสวายปลาบึกปลาเทพาปลาขาว ปลาชะโด เยอะครับปลาเยอะเด็กบ่อดูแลดีนะลองไปตกได้ คนดูแลบ่อเด็กบ่อเจ้าของบ่อใจดีทั้งบ่อจริงๆครับสนุกสนานแน่นอนยังไงซะไปบ่อเนี้ยไม่แห้วหรอกยังไงนะก็ต้องได้เยอะผมพูดตรงๆเลยนะเช้าเย็นนะต้องได้เยอะแน่ๆไปลองดูครับไปหาโทฟี่ให้กับตัวเองส่วนคลิปนี้ก็ บอกไว้ล่วงหน้านะครับก็จะมีคลิปอีกหนึ่งคลิปต่อจากนี้ก็คือจะเป็นเจ้าคัน Jack Hall Revolted 2 น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะที่ผมอัพทิ้งไว้ให้ก่อนผมจะหนีเที่ยวยาวๆอีกเหมือนเดิม ส่วนหลังจาก คลิปแจ็คออก็เดี๋ยวเจอกันกับ Project Monster ครับอย่างที่บอกเดือนละ1คลิป แต่ก็ยังมีคลิปรีวิวของเรื่อยๆนะครับแต่คือเอาไป test เนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้ไป test อะไรมากมายแล้วจะมีเป็น Project Monster ให้ดูแทนคลิปละประมาณ1ชั่วโมง ยาวๆครับนอนดูเพลินๆ1ชั่วโมงกับ Project Monster เราจะตามล่าหาสายพันธุ์ Monster ตัวเป้งๆมาให้นานาดูกัน ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ผม จะหามันเจอนะถ้าหาไม่เจอก็บางทีก็คิดซะว่านั่งดูผมบ่นหรือว่าพูดถึงสายพันธุ์ปลาพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวการเตรียมเหยื่อ การเตรียมอุปกรณ์การเตรียมรอกการเตรียมคันว่า แต่ละสายพันธุ์ที่เราจะไปตกเนี่ยเขากินเหยื่อประเภทไหนเขากินเหยื่อประมาณไหน ใช้อะไรตกดี ส่วนคันกับรอกแน่นอนครับ คันคาต้า Conquest MD 301ประกบกับ Shimano Unfix 14-30 5 ท่อน รับประกันความสนุกแน่นอนถ้าได้ตัว ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณนาๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ นาๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยครับ ยังมีอะไรให้นาๆดูอีกเยอะเหมือนอย่างที่พูดไว้ท้ายคลิปตลอด ส่วนคลิปนี้ก็ ลากันไปแล้วขอบคุณนาๆที่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ